สามสำนักสามอาจารย์ดังนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้นะคะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะอ่ามีหลายสำนักมีหลายตัวเลขแนวทางค่ะท่านผู้ชมอ่าแอดขออนุญาตรวมเป็นคลิปเดียวในคลิปนี้เลยนะคะ แต่ว่าอาจารย์เด็ดๆจะขึ้นให้ก่อนนะคะ ขอมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางทีมงานอีกเช่นเคยค่ะ ใครที่อยู่คลิปนี้ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ได้เงินล้านได้เงินแสนกันทุกคนนะคะสำหรับตัวเลขแนวทาง น้องชายแอดฝันแม่นนะคะม้าเร็วแล้วก็หวยซองห้าแสนนะคะ วันนี้ได้มาแล้วค่ะได้มาแล้วนะคะ อืม อย่าลืมอย่าลืมนะคะ ขอมากกันไปเนาะเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวจะปล่อยที่เดี่ยวเลยนะคะอ่ะกดแชร์ออกไปขอสักยี่สิบสามสิบคนดูนะคะ แล้วจะปล่อยให้เลยนะคะ มือนี้ต้องเฝ้าเนี่ยจักน้อยเนาะคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเวลากับจันจอกมาเสลอเกินแล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะซื้อไม่ทันกันนะคะเออกินข้าวกินปลากันหรือยังมื่อนี้กินข้าวแซ่บบูบูคุณพ่อคุณแม่ของเฮานะคะ ตั้งนาตั้งตารอนะคะ รอกันเสลอเกินนะจ๊ะอืมในส่วนใครที่อยากได้ธูปใจบุญที่จุดได้นะคะ ก็จุดได้แล้วนะคะศูนย์หกเจ็ดนะคะวันนี้ศูนย์หกเจ็ดก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะคะเอาเอาสำนักแรกเลยเนาะเอาขอยี่สิบคนก่อนนะคะ ขอยี่สิบคนก่อนอ่ะตอนนี้ทางช่องบุญพารวยสิบสี่แล้วอ่าใจบุญสิบแปดอ่ะเอาขึ้นเลยค่ะ ดันค่ะ ดันค่ะ เอาของมาเร็วนะคะ มาเร็วหนูบรู้ว่าตอนนี้มันเป็นของจริงของปลอมยังหลายอันหลายอย่างนะคะใช่ละมาเร็ว มาเร็ว อ่าสามสิบแล้วทางช่องใจบุญยังไม่ถึงเลยนะคะ มาเร็วนะคะ ก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยเนาะล่าสุดตัวนี้ อ่ะสิบหกแล้วค่ะสิบหกแล้วค่ะทางช่องใจบุญนะคะสิบหกคนแล้วนะคะ อ่ะเอาไปเลยค่ะจะก้นกับฝ่าไปเลยนะคะเดี๋ยวคุณพ่อแม่เขาจะซื้อประท่านเนาะอ่ะสำหรับม้าเร็วนะคะนี่ค่ะสำหรับม้าเร็วประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอันนี้คือของจริงของแท้เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นให้ที่ตอนนั้นที่ให้มากก็คือเจ็ดหกเก้านะคะ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งที่ เอฟ ซี ส่งมาให้น้องจิบุญไม่ได้เฮ็ดคลิปแต่ว่าก็เลยเอาขอเอามาเป็นไลฟ์สดให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเนาะก็คือสองหกเก้านะคะ ส่วนตัดเล่นก็จะมีเจ็ดหก เจ็ดเก้าและหกเก้านะคะท่านผู้ชมส่วนล่างก็จะมีศูนย์ห้านะคะศูนย์ห้าตัวเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ขอให้รวยขอให้ปังนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ อืมแล้วเลขหวยรับกองฉลากก็คือตัวนี้แหละค่ะท่านผู้ชม เอาท่านบ่ค่ะสำหรับม้าเร็วนะคะสำหรับม้าเร็วนะคะเดี๋ยวเจ๊บุญขอเอาที่กล้องหลังเลยดีกว่าเนาะเอาที่กล้องหลังดีกว่าเดี๋ยวขอกลับที่กล้องหลังเลยดีกว่านะคะผู้ใดบ่ท่านเดี๋ยวคอมเมนต์กันเข้ามาใหม่เด้อค่ะ เอากล้องหลังดีกว่าเนาะแม่เนาะมันจังสิเห็นกันทุกคนเนาะอ่ะโอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ในห้องแล้วนะคะ โอ้ยกล้องก็ได้เห็นบ่จ้าแม่กันไม่ได้หนูใส่กล้องหลังสีภาพชัดเจนไหมคะชัดเจนไหมคะนี่ค่ะสำหรับม้าเร็วนะคะ ซุ่มตั้งช่องกัน เอาสำหรับมาเร็วค่ะแคปกันเลยค่ะแคปกันเลยนะคะแคปกันเลยให้โชคดีกันทุกคนนะคะอ่าอันนี้คือเป็นสรุป ทุกสำนักเลยนะคะแต่ว่าเราจะเอาสำนักดังๆขึ้นก่อนนะคะแล้วไปต่อที่ เลขน้องชายแอดฝันแม่นกันดีกว่านะคะเลขผีบอกก็มีอันนี้ตามไปต่อที่ของใจบุญและน้องชายแอดนะคะที่เพิ่นฝันนะคะนี่ก็คืออ่าสามหกศูนย์แล้วก็สี่สามมันฝันไม่ได้ขี่รถอีกท่านผู้ชมจำได้บ่ที่นอนน้องใจบุญเอามานำเสนอแตกสามตัวตรงนะคะแคปเลยค่ะนะคะชอบจัดขัดผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะชัดเสียงชัดบ่ค่ะแม่ภาพชัดบ่ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยชัดกันไหมคะ ถ้าชัดตอบว่าชัดถ้าไม่ชัดเดี๋ยวจะซูมให้อีกทีนึงนะคะ อืม ชัดไหมคะ สงสัยชัดนะเพราะว่ามิดอิงติ้ง อันนี้เลขผีบอกนะคะที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากอ่าเพิ่นบอกว่าถ้าถูกแล้วไปทำบุญให้เพิ่นในเด้อเฮ็ดสังฆทานหรือว่าซื้อน้ำซื้อหยังเพิ่นเป็นน้องน้อยเนาะค่ะชัดจ้าเนาะพี่แพรเนาะพี่แพรตอบว่าชัดนะคะก็คือหนึ่งศูนย์เก้าและหกหกและหกเก้านะคะ อ่าส่วนเลขพี่สาวสนามบินน้ำให้มาก็คือแปดสามห้าและสี่สามนะคะพี่สาวสนามบินน้ำโค้งสุดท้ายนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะมาเร็วก็เห็นแล้วเลขลับกองฉลากก็คือแปดหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดสามสองและสามสามนะคะโชคดีกันทุกคนนะคะสำหรับทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะเอาขอเอาที่แรกมาเลยค่ะเลขวิ่งบนอย่างเดียวนะคะอันนี้ก็คือเลขวิ่งบนอย่างเดียวเขาวิ่งอย่างเดียวก็คือหกมายี่สิบล้าน นี่เพิ่นวิ่งบนละยี่สิบล้านบาทนะจ๊ะ นับหนึ่งถึงสามเนาะหนึ่งสองสามผ่านนะคะผ่านเลยเด้อค่ะว่าไม่ผู้ใดคอมเมนต์เนาะโอเคเลขหลุดจากวงในก็คือวิ่งบนสี่นะคะส่วนจับคู่สามตัวมีเจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่หกนะคะส่วนวิ่งล่างเขาให้วิ่งห้านะคะจับคู่ให้มีห้าศูนย์และห้าหนึ่งนะคะเลขที่มาของคุณแม่ร้อยเอ็ดนะคะสามตัว ตรงสามหางสองตัวสี่หางนะคะก็คือสองหนึ่งแปด สามเก้าห้า หนึ่งเก้าสามนะคะส่วนสองตัวมีหนึ่งสอง หนึ่งแปด สามเก้าเออเก้าสามและเก้าห้านะคะ อ่าไปกันต่อยาวๆเลยนะคะเพราะว่า เราต้องเหลียวนะคะเลขล่างอย่างเดียวนะคะผู้บางคนกับบ่เห็นนะคะเพิ่นไหมาที่หกห้า หกสี่เจ็ดห้าแปดเก้าล้ำว่าย้ำล่างอย่างเดียวนะจ๊ะโอเคส่วนหมอยาเทวดาก็ตามนี้เลยนะคะเยอะนะคะอ่านั่นแหละ ผ่านเนาะค่ะน้องมีประเดี๋ยวคอมเมนต์หนูผ่านอย่างเดียวเด้อ เลขลับเฉพาะกองฉลากเมื่อกี้เข้าที่ สองหกตรงๆงวดนี้มาแล้วนะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สามสี่ สามห้า หกแปดและหกเก้าตัวนี้สวยนะคะเลขลับเฉพาะกองฉลากมาตรงกันกับน้องชายแอดฝันแม่นด้วยนะคะโชคดีกันทุกคนนะคะสำหรับเลขล่างอย่างเดียวนะคะประจำงวดหนึ่งเมษายนเพิ่นไหมาที่แปดหางเนาะค่ะ สองสี่หกแปดสองสี่เก้าหางค่ะเพิ่นไหมาที่ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดแปด สองเก้า เก้าแปด เก้าหกเน้นสามหางนะคะก็คือศูนย์หก ศูนย์แปดและเก้าแปดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ผ่านนะคะ เลขลับหลังกองนะคะอันนี้ไม่ใช่ของ เจ ยู นะคะก็คือของ พี เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะบนเขาฟันที่เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สี่จับคู่ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะวงที่ศูนย์หกเม็ดเดียวนะคะแล้วก็เก้าศูนย์หกส่วนล่างมีตัวเดียวก็คือเจ็ดสองนะคะ อ่าเลขวิ่งล่างอย่างเดียวอ่าเลขวิ่งสิบห้าล้านบาทก็คือวิ่งเก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อืม ส่วนเลขวิ่งสายทหารเมื่อกี้เข้าที่เจ็ดนะคะเขาได้ที่สิบล้านนะคะเขาก็ได้เยอะได้ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ล้านงวดนี้ฟันที่เจ็ดอีกเม็ดเดียวค่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อไปหน่วยสิบล่างนะคะตามนี้เลยค่ะที่เจบุญให้คลิปส่วนสีวาวนะคะ สำหรับเลขเลขวงใน วี ไอ พี เขาให้มาที่หนึ่งสองห้านะคะ นี่ค่ะแล้วจะมีสองหนึ่ง สองห้า หนึ่งห้ากันสองสองนะคะ ไปแบบเร็วๆดีกว่านะแม่เนาะ อ่าเลขชุดสามตัวตรงๆสี่หางแตกนะคะก็ให้มาแล้วเมื่อนั้นไปออกเลขเล่าตรงๆเลยค่ะมือที่เจบุญเฮ็ดคลิปแรกเนาะเพื่อนให้มาที่สองห้าแปด สองห้าสาม หกสองห้า หกสองเจ็ดค่ะชอบจัดขัดผ่านนะคะ ส่วนเลขหวยซองห้าหมื่นนะหวยซองห้าแสนก็มาแล้วนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะส่วนฝันเป็นจริงก็ลองพิจารณาเบิ่งตามนี่แหละค่ะคุณแม่เลขผอสั่งล็อกน้องเจบุญเสียงฝันดีดีนี่ค่ะตามนี้เลยนะคะผอสั่งล็อกสั่งออกนะคะเออ ไปต่อค่ะ เลขพี่สาวสนามบินน้ำมันมีสองอันนะคะอันนี้เพิ่นให้มาตั้งแต่ต่ออ่าตั้งตั้งแต่ต่องวด เนาะเพิ่นให้มาที่เก้าหกเจ็ดอย่าลืมตัดเล่นเพิ่นบอกว่ามาแน่มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเลขสายลับนะคะเลขสายลับ ประจำหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดออกแน่นอนเพิ่นว่านะคะให้ที่แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้าและเจ็ดศูนย์นะคะ ไปแบบเร็วๆเลยเพราะว่าเจ็บคอแรงแล้ว เลข พี เอฟ ซี อยากแบ่งปันอย่าลืมนะคะ ให้ที่ หกเก้าศูนย์ หกสี่ศูนย์ หกเก้า และ หกสี่ นะคะ หลักร้อยโคตรแม่นก็เอาไปเลยค่ะงวดนี้ให้ที่แปดค่ะแปด แปดค่ะหลายสำนักค่ะหนูเมื่อยบอกแล้วก็เลขเลขล่างออไม่ประสงค์ออกนามก็ให้วิ่งเก้านะคะ ส่วนจับคู่มีสองหางก็คือเก้าเจ็ดและเก้าแปดนะคะ อันนี้ก็คือหวยซองหาหมื่นเด้อเก้าศูนย์แปดมาเพิ่มอีกก็คือ นี่ค่ะ หลายตัวค่ะวันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะคะ เรารอลุ้นวันนี้สี่โมงเย็นกันนะคะ ไปต่อค่ะ สายนั้นเขาบอกว่ามาว่าถ้าหกมาต้องมาหกศูนย์ หกสี่ หกแปด เน้นๆที่หกเก้า เก้าหกนะคะ วันนี้ชุดสามตัวตรงๆมาให้สามแตกสามหางแตกท่านผู้ชมลองลองลองเบิ่งนะคะ ให้ที่สองเก้าสี่ สองเก้าหก สองเก้าห้านะคะ เลขบ่คือไผเด้อ เลขรับประกันมาล่างล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นให้มาที่ห้าเก้าเก้าห้าตามที่น้องจิบุญเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะสำหรับเลขชุดสามตรงตรงแปดหางแตกนะคะ มาตรงกับเจ๊ใหญ่สั่งออกเจ๊ใหญ่เลขประมูลเขาประมูลมาเยอะมากๆนะคะเขาให้ที่หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกแปด สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งแปด สองหกเก้า สองหกแปดนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ อ่า เจ๊ใหญ่สั่งออกค่ะ เจ๊ใหญ่สั่งออกนะคะ ฟันที่สามตัวเม็ดเดียวเลขประมูลก็คือหนึ่งหกเก้านะคะ ส่วนจับคู่มีหกหางวันนี้ไม่ได้มีแปดหางนะคะ มีที่หนึ่งหก หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์หก มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ออกตัวนี้ รวยยกช่องแน่นอนนะคะสำหรับฝันเป็นจริงก็แคปเอาเลยนะคะ ฝันเป็นจริงมีชุดสองตัวชุดสามตัวนะคะ ชุดสองตัวก็มีสองเจ็ด หกสี่ หกเก้า ชุดสามตัวก็คือห้าหนึ่งเก้าเขาแยกออกมาแล้วก็คือหนึ่งห้าหนึ่งเก้าและห้าเก้าค่ะ ไปค่ะเมื่อย เลขลับหลังกองเขาทุ่มตัวละห้าหมื่นบาทนะคะ ก็คือสองเจ็ดและสองเก้านะคะ อุ้ยเลขลับเฉพาะ วงในนะคะสามตัวรับประกันออกก็คือห้าเก้าหกอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ เอาว่ามีคอมเมนต์แสดงว่าท่านกันอยู่เนาะ เลขมีที่มาเจ็ดหางแตกงวดเมื่อกี้เข้าที่แปดเจ็ดออกตัวกลับนะคะงวดนี้มีสี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด และห้าห้านะคะ ส่วนเลขที่มาของหกสองหกท่านผู้ชมลอกกันหลายก็คือตัวนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ซื้อได้เลยซื้อเลยซื้อได้ซื้อไม่อั้นนะคะ ซื้อได้ซื้อเลยนะคะ เอาโอเค สรุปกันทุกสำนักแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สิบสอง นาทีแล้วนะคะ ใจบุญก็จะขออวยพรอวยชัยคุณพ่อคุณแม่ ถูกหวยรวยเบอร์ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนมือนี้นะคะ แล้วถ้ามีเลขลับอ่าสายเกาหลีตอนเที่ยงเราจะบุญเอามานำเสนออีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ